เธอจะรู้บ้างไหม ร้องยังไงต่อ ว่าลืมเนื้อ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ผมพบกับ How to นะครับ เรียนกีตาร์สบายๆ กับน้าปูอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็นำพาทุกท่านมาพบกับเพลงเก่าอมตะของคุณพี่เสก Loso yeah กับเพลงที่มีชื่อว่าเธอจะรู้บ้างไหมนะครับ ในรูปแบบของการ intro การตีคอร์ด ง่ายๆแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากหรอกแต่ถ้าเกิดว่า เราพยายามแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนเลย เพราะเพลงนี้เนี่ยมันก็จะมีคอร์ดพื้นฐาน ไม่กี่คอร์ดนะครับอ่ะว่ากันก่อนแล้วกันจริงๆเพลงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในคีย์ของ E อะไรนะ D flat นะครับ D flat หรือ E flat minor อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันต้องจูนสายตั้งสายเป็น E flat คือลดลงจากปกติครึ่งเสียง แต่ถ้าว่านะครับบางทีเราเล่นกีตาร์คนเดียวนะวันนี้น้าปูขออนุญาตแสดงตัวอย่างให้ดูแบบว่าเป็นการตั้งสายแบบมาตรฐานเลยละกัน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งจูนให้มันเป็นครึ่งเสียงแบบ แล้วก็เล่นแค่เพลงเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องนะครับ เราสามารถเล่นในสายมาตรฐานได้เลย แล้วก็ใช้กลุ่มชุดคอร์ดที่มันจะมีดังต่อไปนี้ นะฮะ คอร์ด D <coughs> E minor คอร์ด C นะครับ แล้วก็คอร์ด G มันจะมีB minor แทรกมานิดหน่อยท่อนฮุกนะครับ B minor ลักษณะนี้นะไม่ต้องทาบเลย แล้วก็G ใช่ไหมมันก็จะมี G sus 4นะครับ G sus 4จับยังไงปกติเราเป็น G แบบนี้ใช่ไหมให้ยกนิ้วชี้ ไปที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นะครับ แล้วนิ้วนางก็อยู่ที่เดิม มันก็จะกลายเป็นลักษณะเสียงแบบนี้ หรือเราจะดีดแค่นี้ก็ได้ก็คือว่าเอานิ้วกลางมาสายที่ 6 แล้วก็นิ้วชี้ไปสายที่ 2 ช่องที่ 1 เห็นไหมฮะ G sus 4 G sus 4 ซึ่งมันจะเป็นคอร์ดส่งแค่ครั้งเดียวนะครับแค่ครั้งเดียวของ intro เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะตั้งจูนสายเป็น E flat แล้วยังตั้งไม่ได้นะครับน้าปูก็แนะนำว่าโอเคลอง search ใน YouTube ก็ได้นะครับลอง search ด้วย keyword คำว่าวิธีการตั้งสายแบบ E flat ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยได้แนะนำเอาไว้หรือถ้าใครอยากจะดูที่เป็นของน้าปูทำเอาไว้ก็ search คำว่าการตั้งสายแบบ E flat โดยน้าปูนะครับเราก็จะเจอเพียบเลย โอเคเรามาว่ากันที่ intro เลยดีกว่านะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ intro ชุดแรกนะฮะเอาเป็นชุดๆไปเนาะ เราดีดลงเลยครับจะใช้ pick ก็ได้นะหรือจะไม่ใช้ pick จะใช้นิ้วดีดใช้เล็บดีดแบบน้าปูก็ได้ก็เอาที่สบายใจเลยนะครับดีดลงก่อนเลยครั้งหนึ่งปล่อยมือฟรีว่างๆหมามันเห่ากันข้างนอกอย่าไปสนใจ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ ทำคลิปไม่ต้องมีเสียงหมาเห่าดีดลงหนึ่งครั้งครับนับ1เห็นไหมฮะ คือดีดสาย6มันลงมาเลย แล้วก็นิ้วกลางไปกดที่ช่องที่3จากนั้นนิ้วชี้ไปกดที่สายที่2เอ้ยไม่ใช่สายที่5ช่องที่2นะครับ3ตัวนะครับเราจะเล่นโน้ต3ตัวสาย6สายเปล่าก่อนเปล่า3สายที่2ช่องที่5หลังจากนั้นลงคอร์ด D ลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง มันก็จะกลายเป็นลง ลงลงขึ้นเอาแค่นี้พอนะครับคือลง ลงลงขึ้น โอเคนะปูจะเล่นแบบภาพรวมนะครับจาก สายเปล่าสาย6มาจนถึงคอร์ด D มันก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นให้เราใช้ hammer on ที่สายเปล่าสาย5เห็นไหมฮะ ดีดสาย5สายเปล่าก่อนแล้วใช้นิ้วกลางตะปบจริงๆมันจะอยู่ในรูปของ E minor ก็ได้นะครับเราจับ E minor ค้างไว้แล้วดีดแบบนี้ เห็นไหมฮะ ดีดแล้วค่อยตะปบแล้วก็สาย4ทำแบบเดียวกัน แล้วก็ดีดลง ลงลงขึ้น หลังจากนั้นมันจะไปที่คอร์ด C ถามว่าตรงนี้ไปยังไงนะครับ pull off hammer on ที่สาย4ก่อน เห็นไหมฮะ 4 สายเปล่ากดช่องที่2มันจะได้3โน้ต สายเปล่ากด แล้วก็ปล่อยเห็นไหมฮะ สายเปล่าสาย5ช่องที่2สาย5แล้วก็ไปคอร์ด C ลง ลงลงขึ้น อีกทีหนึ่งนะครับจาก E minor สาย 4 สายเปล่าก่อน แล้วตะปบดีด สาย 5 สายเปล่า ช่องที่ 2 ลง C ลง ลง ลงขึ้น ลง ลง ลงขึ้น ตรงนี้คือคอร์ด C แล้วก็ สายที่ 4 นะครับ สายที่ 4 เราดีด Hammer on ช่องที่ 2 สายที่ 5 กดช่องที่ 2 ปล่อยไปคอร์ด G แค่นี้ลง ลง ขอโทษที ลง ลงขึ้น แค่นี้นะครับ ลงคอร์ด G ลง ลงขึ้น อ่ะ แล้วปูจะเล่นภาพรวมตั้งแต่แรกมาถึงตรงนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ one two three D นี่คือภาพรวมในชุดแรกนะครับ พอชุดที่ 2 รอบที่ 2 เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ พอเราจบที่ตึงตึง C ลงลงขึ้น G แล้วก็ ลงลงขึ้นลงสาย 6 เหมือนเดิม ช่องที่ 3 เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิม พอลง G ตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะส่งเข้าท่อนร้องเป็นลักษณะนี้ ตึงไป G G sus 4 ดีดยังไง ลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ก็คือ G G G sus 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 สัดแล้วสัดแล้วมีเรื่องแล้ว <laughs> อีกทีนะ ลง ลง ลงขึ้นนะฮะ เปลี่ยนเป็น sus 4ตอนขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น G โอเค เป็นอันว่าเราจบ intro แล้วนะครับ เมื่อเราจบ intro แล้วต่อไปนะปูจะขออนุญาตเล่นให้ดูภาพรวมแบบตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับ แบบช้านะครับ ช้าๆกว่า beat ปกติเลยนะครับ ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ ใครที่ไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ย้อนดูซ้ำๆ เพราะจริงๆมันก็จะไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอก เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องจับจังหวะมันให้แม่นแค่นั้นเองแล้วปูจะเล่นช้าๆเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เย้ จบ intro แล้วพอท่อนร้องเราจะใช้วิธีการดีดแบบนี้ฮะจำ pattern ไว้ก่อนนะลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอันนี้คือ1ชุดนะครับคืออีกทีนะลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนนะครับคำว่าเปลี่ยนเนี่ยให้ตีคอร์ดลงนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะผู้อาจจะร้องเพลงนี้ไม่ได้เนาะแต่ว่าจะ บอกคร่าวๆของการตีคอร์ดให้มันจะเป็นแบบนี้ครับ เธอจะรู้บ้างไหม เห็นไหมฮะ เย้ พอช่วงท่อนส่งนะครับ จากคำที่ว่า เดี๋ยวขอดูเนื้อก่อนลืมเนื้อว้า เดี๋ยวจะงงตรงนี้นะครับขออนุญาตคลิกดูเนื้อลืมบอกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ได้คอร์ดของเพลงนี้นะครับลอง search คำว่าคอร์ดเธอจะรู้บ้างไหมของ Loso ใน Google หรือถ้าใครขี้เกียจ ใต้คลิปของน้าปูนะครับตรงช่องด้านล่างเนี่ยมันจะมีลิงก์วางไว้ให้นะครับซึ่งน้าปูก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์คอร์ดแท็บเลยนะครับ กดตามลิงก์นั้นไปเลยนะเดี๋ยวจะเจอคอร์ดของเพลงนี้เลยนะครับประโยคแรกมันจะร้องว่าเธอจะรู้บ้างลง ลงลงขึ้นขึ้นว่าใครนั่งซึม ตั้งแต่ค่ำยันเช้า ตรงนี้เล่นยังไงตรงช่วงรอยต่อนะครับ Hammer on สายที่4ปล่อย มาที่สายที่5ช่องที่2แล้วก็ปล่อยแล้วก็ไปคอร์ด G อ๋อ ใช้ลักษณะนี้นะครับในการตีคอร์ดรวมๆไปทั้งเพลงเลยนะ วนอยู่แค่นี้นะครับวนอยู่แค่นี้ใช้ pattern ก็คือลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะครับพอช่วงรอยต่อก็ อีกทีหนึ่งนะน้าปูขออนุญาตไม่ร้องทั้งเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวก็อาจจะดูไม่จบกันมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เอาเป็นว่านะครับเอาภาพรวมแล้วลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับเราจะได้แบบว่าเฮ้ย มีอะไรที่แบบเราคิดเองแล้วเราแบบภูมิใจอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเธอจะรู้บ้างไหม ว่าใครนั่งซึม ตั้งแต่ค่ำยันเช้า ใช่ไหมฮะลง ลงลงขึ้น เอาแค่ลง ลงลงขึ้นแล้วก็ hammer on สาย4ปล่อย5 2ปล่อย ถ้าเล่นเร็วๆมันจะกลายเป็นว่าคอยนั่งซึมตั้งแต่ค่ำยันเช้า ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมโอเคอ่ะคราวนี้เรามาดู ตรงนี้บ้างนะครับในส่วนของ เรียกว่าอะไรดีนะ ก่อนจะเข้าโซโล่ <laughs> โอ้ยลืมนะครับก่อนจะเข้าจริงๆเพลงนี้การโซโล่ของมันก็ใช้การผิวปากก็จริงๆถ้าเกิดว่าเราเล่นรอเรือไม่ใช่รอลิงนะครับเล่นท่อนแรกได้เนี่ย มันจะใช้เมโลดี้ของท่อนแรกในการเล่นเลยนะแต่มันจะมีลูกส่งอยู่นิดนึงก่อนที่จะเข้าโซโล่นะครับมันจะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันนะครับ มันจะส่งมาจบที่ เกิดมันรักเธอ แล้วก็ ตรงนี้เล่นยังไงนะครับนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับตะปบที่ช่องที่7สายที่1และ2แล้วก็ดีดในลักษณะของการ picking ก็ได้นะครับคือนิ้วโป้งสาย6แล้วก็นิ้วกลางสาย2นิ้วนางสาย1เห็นไหมฮะ7เอ้ยไม่ใช่สิ8 7 5แล้วก็ลงคอร์ด G หรือเราจะจับเป็นฟอร์มคอร์ด G เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่านิ้วกลางยังไม่ต้องจับสาย6นะมันจะเป็นแบบนี้ นั่นแหละนะครับจริงๆมันก็มีแค่นั้นเองนะครับ จุดใหญ่ๆของความยากของมันก็คือ intro แล้วก็ลูกส่งโซโล่ตรงนี้แค่นั้น อยากให้เพื่อนๆลองคิดตามนะครับลองคิดตามแล้วก็ ลองไปเล่นตามไม่ได้ยากเลยอ่ะปูทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับช้าๆ intro นะครับหลังจากนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นต่อเนื่องกันแล้วกันเนาะมันจะเป็นอย่างนี้ one two three go โอเคนะครับ เป็นอันว่าจบแล้วนะครับ intro แล้วก็ท่อนหัวโซโล่นิดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็ติดตามมาจนถึงนาทีนี้เนาะลองมาคิดต่อยอดกันแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากคลิปใหม่ๆของน้าปูด้วยแล้วกันนะครับ ทุกเย็นวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี่จะมาเร็วหน่อยคือมาบ่ายโมงเพราะว่าหลายๆท่านคงจะหยุดอยู่กับบ้านสบายๆนะครับ ก็คลิปการสอนเพลงใหม่ๆนะครับ ทุกวันอังคาร5โมงเย็นนะครับ วันศุกร์5โมงเย็นแล้วก็วันอาทิตย์บ่ายโมง ส่วนวันอื่นๆนั้นก็จะเป็นสัพเพเหระ ซึ่งก็ฝากให้ทุกท่านแวะเข้าไปเยี่ยมชมเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ตามแต่ทุกยอดวิว ทุกการคอมเมนต์ทุกการพูดคุยกันนะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับ ที่จะทำให้น้าปูเนี่ยได้มีโอกาสกลับมาพบปะพูดคุยแล้วก็แนะนำวิธีการเทคนิคใหม่ๆ ให้กับทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อยู่ด้วยกันนะครับ อย่าทิ้งกันนะครับ ชอบก็รบกวนฝากสะกิดเพื่อนข้างๆมาดูด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ